สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดปราสาทเยอ อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาดู ปราสาทเยอนะครับซึ่งเป็นปราสาทหินในสมัยโบราณกันนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เบื้องหน้านั้นก็คือปราสาทเยอนะครับซึ่งเป็นซากปรักหักพังลงมานะครับ ปราสาทเยอสร้างขึ้นในราวศตวรรษที่สิบหกก่อนที่จะปรักหักพังนั้นเป็นปราสาทที่สวยงามสร้างด้วยอิฐศิลาแลงและหินทรายกรอบประตูและศิลาทับหลังทำด้วยหินทรายสลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆแล้วก็ดูรอบๆกันนะครับ และนี่ก็คือซากปรักหักพังของปราสาทเยอ อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทเยอ ตั้งอยู่บ้านปราสาทเยอเหนือตำบลปราสาทเยออำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็คือเป็นภาพรวมของปราสาทเยอนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดปราสาทเยอ บ้านปราสาทเยอเหนืออำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นปราสาทที่ สวยงามมากๆนะครับในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้ก็ เป็นซากปรักหักพังพังลงมานะครับยังไม่ได้รับการบูรณะนะครับ เป็นที่เคารพ นับถือเลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านในละแวกของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการรีวิวการรายงานจาก เพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษและทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษครับขอบคุณครับสวัสดีครับ